สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ ปาล์มอีกนะคะ ไพ่ ชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่ปาล์มเล็งมานานแล้ว แล้วจริงๆเป็นไพ่ชุดที่ได้รับความนิยมมานานแล้วนะคะสำหรับชื่อชุดนี้ก็คือ Dark Mansion Tarot นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน เทเดน โอ้ เป็นกล่องเปิดอย่างนี้ อ่า คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในชุด Dark Mansion Tarot นะคะ เขาจะมี ขอบสี ขอบสีทองกับขอบสีดำ แต่ว่าชุดที่ปาล์มได้มาในวันนี้นะคะ จะเป็นชุดขอบสีดำนะ นี่ จริงๆแล้วอ่ะเขามีชุดใหญ่ด้วยนะ คือชุดใหญ่เนี่ยหมายถึงว่า เป็นกล่องแล้วก็ ไพ่จะมีขนาดใหญ่กว่า ชุดนี้ นี่ Dark Mansion Tarot นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกัน อันนี้เป็นใบปิดท้าย อันนี้คือหลังไพ่นะคะ สีดำนี่หลังไพ่จะเป็นแบบนี้ เป็นหลังไพ่ขอบสีดำดำสนิทเลย นี่ อันนี้ใบปิดหน้าปิดหลังเนาะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อกระดาษก่อน กระดาษ ค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็เป็นเคลือบด้าน มือจับเนี่ยลื่น เป็นเคลือบด้านเลย นะ เดี๋ยวเรามาไล่ดู ทีละใบกันนะคะ อันนี้เป็น The Fool นะคะ คือสำหรับตัว Dark Mansion เนี่ย ภาพเขาค่อนข้างที่จะเป็น เหมือนการ์ตูนเนาะ ออกแนวแบบ ถ้าใครเคยดูหนัง The Nightmare Before Christmas อะไรอย่างเงี้ย จะเป็น feeling คล้ายๆประมาณทำนองอย่างนั้น อ๋อ ส่วนสำหรับไพ่ เอ่อ Nightmare Before Christmas เนี่ย มีเป็นทาโร่ด้วยนะ อันนี้เป็น The Magician นะคะ ก็เป็นลักษณะของเป็นนักวิทยาศาสตร์ อันนี้ High Priestess นะคะ The Empress ก็ยังมีแบบมีข้าว มีดอกไม้ มีคาถา มีพระราชวังเนาะ มันเป็น The Emperor The Hierophant อ่า ยังให้สัญลักษณ์เหมือนกันนะคะ มีไม้เท้า ชูสองนิ้ว มีคนเข้าหาสองคน The Lovers อันนี้ค่อนข้างจะเห็นชัดนะ The Lovers อันนี้นะ เป็น ของแบบเหมือนรักสามเศร้า The Chariot อันนี้ก็ เป็นขี่ม้าเตรียมออกนอกเมืองเหมือนกัน The Strength คือสิงโตแยกเขี้ยวนะ แต่ว่าผู้หญิงเขาก็ไม่ได้กลัวเลย The Hermit แบบเท่อะเป็นนักวิทยาศาสตร์ feel feel ให้แบบความเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง Wheel of Fortune ก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับ เอ่อ เขาเรียกอะไร ชิงช้าสวรรค์นะคะ Justice นะคะ นี่คือชัดเลยว่าแบบเป็นผู้พิพากษา Hangman อันนี้เป็นเหมือนค้างคาว เป็นท่านเขาเนาะ มีค้างคาวด้วย The Death นี่เหมือนแบบเบื่อๆ สงสัยล่าวิญญาณไม่ได้ Temperance นะคะ The Devil Devil แบบมาเซ็กซี่เลย Tower มีฟ้าผ่า มีไฟไหม้ มีคนตกลงมาเช่นกันนะ มีอะไร เป็นแมวเหรอ อ๋อ เป็นคน อ๋อ นี่มีแมว แมวมีอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีคนตกลงมา The Star ค่ะ The Moon The Sun อ่า Judgment นะคะ The Judgment นี่แทนที่จะเป็นเป่าแตรตรงนี้เป็นเป่าแซกโซโฟน เหมือนเล่นวงออเคสตราแทน แล้วก็มีผีลุกขึ้นมาเต้นระบำ The World อ่า อันนี้ก็เป็นเหมือนใช้แบบเป็นสัญลักษณ์แบบ ครึ่งคนครึ่งสัตว์เนาะ อ๋อ เป็นสูตรไม้นะคะ เป็นไม้สองไม้ สามไม้นี่ไปแล้วเดินทาง สี่ไม้ อันนี้เหมือนไปแบบไปเดท ห้าไม้ หกไม้อันนี้ก็เป็นแต่งงานไปเลยนะคะ เป็นความสำเร็จอีกแบบหนึ่งเนาะ ที่ที่ศิลปินตีความ เจ็ดไม้ แปดไม้ เป็นแม่มดน้อยไปเลย เก้าไม้นะคะ เหมือนทหาร องครักษ์รักษาวังเนาะ สิบไม้ก็ยังเป็นเดอะแบกเหมือนกัน อ่านี่เป็นเด็ก อัศวิน ราชินีค่ะ แล้วเป็นราชาไม้นะคะ ต่อมาดูที่ สูตรถ้วยนะคะ สองถ้วย สามถ้วยนะคะ นี่แบบเหมือนไปงานปาร์ตี้ สี่ถ้วย ห้าถ้วย วันนี้แบบดูแบบแซดมาก หกถ้วย เป็นแบบเหมือน เอารูปภาพเก่าๆออกมาลื้อดูมาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เจ็ดถ้วยนะคะ อยู่ในตู้เป็นลักษณะเป็นตู้โชว์ แปดถ้วย อันนี้ก็คือหนีเดินหนีไปเหมือนกัน เก้าถ้วยค่ะ แล้วก็สิบถ้วย อันนี้แบบครอบครัวสุขสันต์ แล้วมาเด็กถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยค่ะ ราชินีถ้วย แล้วก็ราชาถ้วยนะคะ ถ้ามองสองใบนี้เขาหันหน้าเข้าหากันนะ นี่แหม คือเหมือนเซต เก้าองเก้าอี้วิวเนี่ยเห็นไหมเขาต่อกันนะ ดูสิ อ๋อ คือน้ำขึ้นทะเลเขาต่อกันเลย เหมือนอยู่ด้วยกัน แล้วก็ดาบค่ะ สองดาบมันจะเป็นเรื่องของการครุ่นคิดอ่า สามดาบ สี่ดาบ ห้าดาบนะคะ หกดาบค่ะ อ่าเจ็ดดาบ อันนี้แบบหัวขโมยเลย แปดดาบ เอาดาบปักไว้แบบ ที่กระโปรงเลยเนาะ คือ ถ้าก้าวไปก็เสื้อผ้าฉีกขาดอะไรอย่างเงี้ย เก้าดาบเป็นเหมือนฝันร้าย เขี้ยวของสัตว์ประหลาดเป็นรูปดาบนะ แล้วก็สิบดาบ อืม เด็กดาบค่ะ อัศวินดาบ ราชินีดาบ ราชาดาบค่ะ มาแล้วมาที่สูตรเหรียญนะคะ มีดอกไม้ด้วย สองเหรียญค่ะ อ่ะสามเหรียญ สี่เหรียญ ดูหน้า <laughs> ห้าเหรียญ หกเหรียญนะคะ อ่า เป็นแบบบริจาคนะ แต่กลายเป็นว่า เอ่อ เด็กน้อยเนี่ยมีเงินเยอะกว่าเขาอีกนะ ในกระเป๋าก็มีแค่สองเหรียญนะ แต่ก็ยังมีสัญลักษณ์ของตาช่างเนาะ เจ็ดเหรียญค่ะ แปดเหรียญ เก้าเหรียญนะคะ สิบเหรียญค่ะ มีม้า มีเด็กน้อยเนาะ แล้วก็เด็กเหรียญ แต่งตัวหรูหรา อัศวินเหรียญ ราชินีเหรียญ แล้วก็ราชาเหรียญค่ะ ก็สำหรับสำรับนี้นะคะ ไม่ได้มีคู่มือมาให้เนาะ แต่ส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้าเกิดว่าใคร ที่ รู้ความหมายของ Rider Waite อยู่แล้วอะ สามารถที่จะนำมาประกอบ ความหมายหน้าไพ่เนี่ยใช้ได้เลยนะ ไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องหาความหมายเฉพาะ หรือดูจากว่าอากัปกิริยาของตัวละครในหน้าไพ่อะ เขาเป็นยังไงเนาะ ก็สามารถที่จะนำมาทำนายได้แล้ว อ่ะ สำหรับสำรับนี้นะ ไพ่ค่อนข้างใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเทียบกับไพ่ไซส์ มาตรฐานนะคะ เขาจะใหญ่กว่ากันนิดหนึ่ง กว้างกว่านะ สูง สูงเท่ากันค่ะ แต่ว่ากว้างกว่านิดเดียว มาดูเนาะ อ่ะสับไม่มีปัญหานะคะ สับง่าย มาดูกรีดสี โอ้ กรีดลื่น กรีดสวยมากนะคะ อันนี้สำหรับสำหรับนี้ เนาะ ก็คือ ถ้าใครสนใจนะคะ เอ่อ สำหรับสำหรับ Dark Mansion ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ ตาม เอ่อ ร้านหนังสือเอเชียบุ๊ก แล้วก็คิโนคุนิยะ หรือเป็นพวก ร้านใน พวกแอปส้ม ใน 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 ในทำแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ก็จะมีขายเนาะ แล้วก็ถ้าซื้อในพวกตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเขา มีวันที่เขาจะลดราคาด้วยนะ ก็ยังไงใครสนใจก็ลองไป หาดูกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย